สารส่องใจ พระพุทธพจน์วราภรณ์ หลวงปู่จันทร์กุสโล วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ บ้านที่มีเทวดา พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายตระกูลใด พวกบุตรบูชามารดาบิดา ภายในเรือนของตระกูลนั้น ชื่อว่ามีพรหม ภิกษุทั้งหลายตระกูลใด พวกบุตรบูชามารดาบิดา ภายในเรือนของตระกูลนั้น ชื่อว่ามีบุรพาจารย์ ภิกษุทั้งหลายตระกูลใด พวกบุตรบูชามารดาบิดา ภายในเรือนของตระกูลนั้นชื่อว่ามีบุรพเทวดา ภิกษุทั้งหลายตระกูลใด พวกบุตรบูชามารดาบิดา ภายในเรือนของตระกูลนั้น ชื่อว่ามีอาหุเนยยะบุคคล ภิกษุทั้งหลายคำว่าพรหมก็ดี บุรพาจารย์ก็ดี บุรพเทวดาก็ดี อาหุเนยยะบุคคลก็ดี นั้นเป็นชื่อของมารดาบิดาทั้งหลาย เพราะเหตุไรภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุว่ามารดาบิดาเป็นผู้มีอุปการะมาก เป็นผู้ให้ชีวิต เป็นผู้เลี้ยงดู เป็นผู้แสดงโลกนี้ ตามพุทธโอวาทที่ยกมานี้ แสดงให้เห็นความสำคัญของมารดาบิดา ว่ามีอยู่แค่ไหนอย่างไร แต่เพราะความเป็นอยู่ระหว่างบุตรธิดาและมารดาบิดา ใกล้ชิดติดต่อคลุกคลีกันอยู่ทุกเช้าเข้านอน เลยกลายเป็นความเคยชิน ทำให้บุตรธิดามองข้ามความสำคัญของมารดาบิดาไปหมด ความวิสาสะคุ้นเคยมีทั้งคุณและโทษ ถ้าความสนิทคุ้นเคยเป็นไปพอเหมาะพอควร ท่านแสดงว่า คนที่ไม่เป็นญาติให้เหมือนญาติ แต่ถ้าทำความสนิทคุ้นเคยเป็นไปเกินประมาณ เป็นเหตุให้เกิดความชะล่าใจ ท่านแสดงโทษว่าเป็นที่มาแห่งภัย เช่นเดียวกับบุตรธิดาที่ไม่รู้จักความสำคัญของพ่อแม่ หรือรู้แต่ไม่ได้ทำตามที่รู้ ทำให้เสื่อมจากคุณงามความดี แต่ก่อทุกข์โทษเวรภัยแก่ตัวเองโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้น ถ้าหากโลกนี้จะปราศจากศาสนา ไม่มีพระผู้เป็นเจ้า ก็หาใช่ว่าจะขาดสิ่งที่ควรเคารพ หรือบุคคลที่ควรแก่การบูชาไม่ ความดีของมารดาบิดา คือศาสนาของโลก โลกนี้มีพระผู้เป็นเจ้า ผู้ควรแก่การบูชาตลอดกาล ผู้นั้นคือมารดาบิดา บ้านหนึ่ง ตระกูลหนึ่ง ย่อมมีมารดาบิดาเป็นหัวหน้า เป็นผู้แนะนำพร่ำสอน เป็นผู้รับผิดชอบกิจการนั้นๆ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่บุตรธิดา จะเชิดชูบูชาไว้ในที่สูง เชื่อถ้อยฟังคำ ปฏิบัติตามคำแนะนำพร่ำสอนของท่าน เครื่องหมายของคนดี พระธรรมเทศนา โดยพระพุทธพจนวราภรณ์ หลวงปู่จันทร์กุสโร มนุษย์เมื่อเกิดมาแล้ว ย่อมมีความสัมพันธ์กันอยู่ คือโดยฐานะเป็นบิดามารดากับบุตรธิดา พี่กับน้อง ภรรยากับสามี อาจารย์กับศิษย์ มิตรกับมิตร เป็นต้น ความสัมพันธ์ในระหว่างกัน โดยปกตินี้ หาเพียงพอแก่ความเป็นมนุษย์ไม่ เพราะปรากฏว่ามารดาบิดา ตัดขาดกับบุตรธิดา หรือบุตรธิดาทอดทิ้งมารดาบิดา พี่กับน้องตัดญาติขาดมิตรกัน ภรรยากับสามีหย่าร้างกัน อาจารย์กับศิษย์ขาดความเคารพนับถือกัน มิตรต่อมิตรกลับกลายเป็นศัตรูต่อกันและกันก็มีอยู่มากมาย โดยเหตุนี้ความสัมพันธ์ในระหว่างกันและกันที่มีอยู่ โดยปกติจะเป็นไปด้วยดี จำต้องมีคุณธรรมกำกับสนับสนุนอีกชั้นหนึ่ง คุณธรรมที่กล่าวนี้มีอยู่หลายประการ และเป็นไปตามความเหมาะสม ตามฐานะของคนที่จะนำไปปฏิบัติ ในที่นี้จะนำมาแสดงเฉพาะความกตัญญูกตเวที อันเป็นความสัมพันธ์ ระหว่างมารดาบิดากับบุตรธิดาเท่านั้น มนุษย์ในโลกนี้ไม่ว่าชาติใดภาษาใด และจะนับถือศาสนาหรือไม่ก็ตาม มีความเห็นรับรองร่วมกัน ว่ามารดาบิดา เป็นผู้ที่มีพระคุณแก่บุตรธิดา ยิ่งกว่าบุคคลเหล่าอื่น ในเรื่องนี้จะทราบเหตุผลได้จากคำ หลักคำสอนในทางศาสนา เช่นศาสนาอิสลาม สอนเป็นสุภาษิตเตือนใจไว้ว่า เท้าทั้งสองของมารดาบิดา เป็นบันไดแห่งสวรรค์ ตามความรู้สึกของคนทั่วไป ถือว่าฝ่าเท้าเป็นของต่ำ แต่ความหมายของสุภาษิตบทนี้ กลับยกย่องว่าเป็นบันไดแห่งสวรรค์ ทั้งนี้ไม่ได้จำกัดความเฉพาะเท้าของมารดาบิดาเท่านั้นค่ะ เพื่อจะเตือนใจบุตรธิดา ว่ามารดาบิดาเป็นผู้มีพระคุณยิ่งสำหรับตน กิริยาอาการที่แสดงคารวะ มีการเคารพกราบไหว้นั้น เป็นบันไดแห่งสวรรค์ แม้ในทางพระพุทธศาสนาก็ยกย่องมารดาบิดาไว้ ในฐานะต่างๆ เช่น มารดาบิดาเป็นพรหม เป็นบุรพาจารย์ เป็นมิตร และเป็นพระอรหันต์ของบุตรธิดา ที่กล่าวว่า มารดาบิดาเป็นพรหมของบุตรนั้น เพราะท่านมีคุณธรรมเหมือนพรหม คือมีเมตตา ปรารถนาความสุขความเจริญแก่บุตรธิดา มีกรุณา ปรารถนาจะให้บุตรธิดาพ้นจากความทุกข์เดือดร้อน ความทุกข์เดือดร้อนของบุตรธิดา ก็เป็นเหมือนความทุกข์เดือดร้อนของมารดาบิดานั่นเอง มีมุทิตา พลอยยินดีเมื่อบุตรธิดาได้ดี มีลาภยศสรรเสริญ ความพลอยยินดีของท่าน เป็นการพลอยยินดีที่เกิดจากดวงใจที่บริสุทธิ์ ไม่มีมายาเข้าแอบแฝง มีอุเบกขาความวางเฉย ในเมื่อได้ใช้คุณธรรม คือเมตตากรุณา ช่วยเหลือบุตรธิดาตามหน้าที่แล้ว และไม่ซ้ำเติมเมื่อบุตรธิดาพลั้งพลาด อีกทั้งวางตนเป็นตุลาการให้ความยุติธรรมในระหว่างบุตรธิดา ที่กล่าวว่าเป็นบุรพาจารย์ของบุตรธิดานั้น ท่านเป็นอาจารย์ที่คอยเลี้ยงดูพร่ำสอน ให้วิชาความรู้ และเป็นแบบอย่างในด้านจรรยาความประพฤติแก่บุตรธิดาก่อนกว่าอาจารย์ใดๆในโลก อาจารย์อื่นๆที่พร่ำสอนให้วิชาความรู้นั้น ตามธรรมดาเขาจะต้องคิดค่าจ้าง แต่มารดาบิดานั้น ท่านหาได้คิดไม่ และที่กล่าวมา มารดาบิดาเป็นเหมือนพระอรหันต์ของบุตรธิดานั้น ตามหลักในทางพระพุทธศาสนา ถือว่าพระอรหันต์คือผู้ไกลจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง เป็นผู้บริสุทธิ์สะอาด จึงเป็นผู้ควรแก่เครื่องสักการะเคารพ เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก เป็นทางแห่งสวรรค์สำหรับผู้สักการะบูชา และโดยตรงกันข้าม ผู้ที่ทำร้ายพระอรหันต์มีโทษเท่ากับการทำร้ายพระพุทธเจ้า จัดว่าเป็นอนันตริยกรรม เป็นกรรมหนักที่สุดในทางพระพุทธศาสนา บุตรธิดาที่ฆ่ามารดาบิดา ก็จัดว่าเป็นอนันตริยกรรม และด้วยเหตุนี้ มารดาบิดาจึงมีพระคุณเท่าพระอรหันต์ ผู้ที่รู้จักคุณมารดาบิดา แล้วมีความกตัญญูกตเวที รู้จักสักการะเคารพ ชื่อว่าสักการะเคารพพระอรหันต์ เป็นทางแห่งความสุขความเจริญโดยแท้ รวมความว่า มารดาบิดาเป็นผู้มีคุณต่อบุตรธิดา ด้วยเหตุสองประการ คือ 1. ด้วยการให้กำเนิด 2. ด้วยการทำอุปการะ มารดาบิดานี้ที่ทำหน้าที่เพียงให้กำเนิด แต่ไม่มีโอกาสได้เลี้ยงดูอุปการะ เพราะเหตุใดๆก็ตาม ชื่อว่าทำหน้าที่ของมารดาบิดาเพียงครึ่งเดียว ผู้ที่ไม่ได้ให้กำเนิด แต่ได้เลี้ยงดูอุปการะตั้งแต่เล็กจนโต ได้ชื่อว่าเป็นมารดาบิดาเลี้ยง ได้ทำหน้าที่มารดาบิดาเพียงครึ่งหนึ่งเหมือนกัน ผู้ที่ได้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูอุปการะ ได้ชื่อว่าทำหน้าที่ของมารดาบิดาอย่างสมบูรณ์ จะอย่างไรก็ตาม ผู้ที่ทำหน้าที่ทั้งสอง หรืออย่างใดอย่างหนึ่งนี้ นับว่าเป็นผู้มีคุณแก่บุตรธิดาอย่างมหันต์ เป็นหน้าที่ของบุตรธิดา ที่จะต้องแสดงความกตัญญูตอบสนองโดยส่วนเดียว คำว่ากตัญญูกตเวที แยกได้เป็นสองคำคือ กตัญญู รู้อุปการะที่ท่านทำแล้ว กตเวที ประกาศอุปการะที่ท่านทำแล้วให้ปรากฏ รวมความว่า รู้อุปการะที่ท่านทำแล้ว และทำการตอบสนองชื่อว่า กตัญญูกตเวที รู้แล้วไม่ตอบสนอง หาได้ชื่อว่าทำหน้าที่แล้วโดยสมบูรณ์ไม่ การแสดงความกตัญญูกตเวที ตามหลักบาลีที่ท่านแสดงไว้ ในสิงคาลกะสูตรมี5ประการคือ 1. ท่านเลี้ยงมาแล้วเลี้ยงท่านตอบ 2. ช่วยทำกิจของท่าน 3. ดำรงวงศกุลของท่าน 4. ปฏิบัติตนให้สมควรแก่การรับทรัพย์มรดก 5. เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำความดีอุทิศให้ ตามพระบาลีนี้ การทำการตอบแทนอุปการะคุณของมารดาบิดาทำได้สองคราว คือ 1. เมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่คราวหนึ่ง 2. เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วอีกคราวหนึ่ง เมื่อกล่าวด้วยลักษณะการตอบแทนอุปการะคุณของท่าน มีอยู่สองอย่างคือ 1. ตอบแทนด้วยอามิส การตอบแทนด้วยอามิสนั้น ได้แก่วัตถุสิ่งของ เช่นข้าว น้ำ อาหาร ผ้านุ่งห่ม ตลอดจนทรัพย์สินเงินทอง ในเรื่องนี้ประเพณีโบราณพื้นเมืองภาคเหนือ ได้ทำเป็นตัวอย่างอยู่แล้ว จะได้เห็นเมื่อถึงสมัยเทศกาล เช่นเข้าพรรษา ออกพรรษา ตรุษสงกรานต์ ปีใหม่ มีประเพณีดำหัวแสดงคารวะเคารพ ขอศีลขอพรจากมารดาบิดา และผู้ที่เคารพนับถือ ด้วยวัตถุสิ่งของต่างๆ มีน้ำอบน้ำหอมและเครื่องนุ่งห่ม นั่นคือการแสดงคารวะเคารพ 2. การตอบแทนด้วยการประพฤติตามโอวาทคำสั่งสอน ตามธรรมดามารดาบิดา ย่อมมีเมตตากรุณา ปรารถนาดีต่อบุตรธิดา ดังที่ได้กล่าวแล้ว ท่านจะคอยตักเตือนพร่ำสอนให้ละชั่ว ประพฤติดี เพื่อให้บุตรธิดาได้ตั้งตนได้เป็นหลักเป็นฐาน ด้วยทรัพย์สมบัติ โดยวิชาความรู้และความประพฤติดีงาม บุตรธิดาที่ประพฤติตามคำสั่งสอนของมารดาบิดา ได้ชื่อว่าแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อมารดาบิดาอย่างสูง เป็นการบูชามารดาบิดายิ่งกว่าบูชาด้วยวัตถุสิ่งของ และเป็นการทำตามวัตถุประสงค์ของมารดาบิดาโดยทั่วไปด้วย ดังที่ท่านกล่าวเปรียบเทียบไว้ ว่าไม่มีบุตรหนึ่ง มีแล้วตายหนึ่ง มีแล้วไม่ตั้งอยู่ในโอวาทคำสั่งสอนหนึ่ง มารดาบิดาทั่วไป ควรปรารถนาความไม่มีบุตร และมีแล้วตาย เพราะมีบุตรแล้วไม่ตั้งอยู่ในโอวาทคำสั่งสอน นำความระทมทุกข์มาให้ไม่รู้จักจบ และบางแห่งท่านถึงกับกล่าวว่า บุตรที่ไม่เชื่อฟัง ไม้เท้าของคนแก่ยังมีประโยชน์เสียกว่า ในเรื่องของการประพฤติตามโอวาทคำสั่งสอนของมารดาบิดานี้ ขอยกเรื่องทีฆาวุกุมารมาเป็นตัวอย่าง มีเรื่องย่อๆว่า ทีฆาวุกุมารเป็นโอรสของพระเจ้าทีคีติ เจ้าเมืองโกศล ถูกพระเจ้าพรหมทัต เจ้าเมืองพาราณสี ชิงเอาราชสมบัติ แล้วรับสั่งให้ประหารชีวิตพระเจ้าทีคีติ ก่อนที่พระเจ้าทีคีติจะถูกประหารชีวิต พระองค์ได้ประทานโอวาทเป็นครั้งสุดท้าย ทีฆาวุ พ่ออย่าเห็นสั้นดีกว่ายาว เวรย่อมไม่ระงับด้วยการผูกเวร แต่เวรย่อมระงับด้วยการไม่ผูกเวร เมื่อจบโอวาทพระเจ้าทีคีติ ก็ถูกประหารชีวิต ตามพระราชอาญาของพระเจ้าพรหมทัต ฝ่ายทีฆาวุกุมารก็ผูกอาฆาตในพระเจ้าพรหมทัต คอยหาโอกาสแก้แค้น แทนพระราชบิดาตลอดมา จนกระทั่งครั้งหนึ่ง ได้โอกาสที่พระเจ้าพรหมทัตเสด็จไปล่าเนื้อ ทรงเหน็ดเหนื่อย และมีพระราชประสงค์จะทรงพักผ่อน แต่ไม่มีพระเขนยคือหมอน จึงได้ทรงวางพระเศียรบนตักทีฆาวุกุมาร เป็นโอกาสเหมาะของทีฆาวุกุมาร ที่จะได้แก้แค้นแทนพระราชบิดา จึงดึงพระแสงออกจากฝัก พระแสงยังไม่ทันพ้นฝัก ก็ระลึกถึงโอวาทของพระราชบิดาได้ ประหนึ่ง พระองค์เสด็จมาพร่ำสอนอยู่เฉพาะหน้า จึงดันพระแสงไว้ในฝักตามเดิม ไม่สามารถทำอันตรายแก่พระเจ้าพรหมทัต พระเจ้าพรหมทัตทรงผวาตื่นพระบรรทม จึงตรัสถามทีฆาวุกุมาร เมื่อทรงทราบความโดยตลอดแล้ว จึงพากันเสด็จกลับพระนคร ประชุมหมู่อำมาตย์ และประกาศยกย่องความดีของทีฆาวุกุมาร กับทั้งได้พระราชทาน โกศลรัฐ อันเป็นสมบัติของพระเจ้าทีคีติคืนให้ แก่ทีฆาวุกุมาร แถมพระราชธิดาให้เป็นคู่ครองอีกด้วย นี่คืออานิสงส์แห่งการกระทำตามโอวาทของมารดาบิดา บุตรที่ประพฤติตามเยี่ยงอย่างของมารดาบิดา มีวิทยาฐานะเสมอด้วยมารดาบิดา หรือสามารถดำรงวงศกุลของมารดาบิดาไว้ได้ ชื่อว่าอนุชาตบุตร คือบุตรที่เสมอด้วยมารดาบิดา บุตรที่ไม่สามารถดำรงวงศกุลของมารดาบิดาไว้ได้ ทั้งความประพฤติชั่วช้าเสียหาย ชื่ออวชาตบุตร คือต่ำกว่ามารดาบิดา การที่บุตรธิดาจะสามารถดำรงตนเป็นอนุชาตบุตรได้ ก็เพราะการประพฤติตามโอวาทของมารดาบิดาดังกล่าวแล้ว ความกตัญญูกตเวที เป็นคุณธรรมที่สำคัญ และจำเป็นแก่มนุษย์ทั่วไป แม้แต่พระอรหันต์ผู้สำเร็จกิจ ในการประพฤติพรหมจรรย์จบแล้ว ก็ถือเป็นกิจที่สำคัญ และได้บำเพ็ญเป็นตัวอย่างมาแล้ว เช่นพระสารีบุตร ก่อนที่ท่านจะได้เข้าบวชในพระพุทธศาสนา ท่านได้ฟังหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนาจากพระอัสสชิเป็นองค์แรก จึงได้เคารพนับถือพระอัสสชิเป็นอาจารย์ แม้เมื่อท่านได้บวชและได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความเคารพในพระอัสสชิ บำเพ็ญตนเป็นศิษย์ที่ดีตลอดมา ก่อนที่ท่านจะนอน ถ้าท่านทราบ ว่าพระอัสสชิอยู่ทิศใด ท่านจะต้องนอนหันศีรษะไปทางทิศนั้น เพื่อแสดงความเคารพในอาจารย์ จึงกล่าวว่าความกตัญญูกตเวทีนี้ มีอยู่ในบุคคลใด คนนั้นเป็นคนดีมีคุณธรรมที่น่าเคารพ เป็นผู้ที่ควรได้รับการยกย่องสรรเสริญจากบัณฑิตชนทั่วไป นิมิตตังสาธุรูปนัง กตัญญกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี